บายดีพี่น้องวัดสุภูสุคนมาห่างสุวรรณแห่งจ้ามาค่ะ พาน้องแบมเที่ยวปราสาทหินพิมายค่ะเอาน้องแบมสวัสดีก่อน ไปย่างคน ทางเข้ามีทางเข้าทางออกห้ามเหยียบนะเนาะ สบายดีพี่น้องวัดสุภูสุคนมาห่างสุวรรณแห่งเด้อ เที่ยวพาน้องแบมเที่ยวปราสาทหินพิมายครั้งแรกของน้องแบมจ้ะ มาอยู่สิเป็นปีเลยพี่น้องจ้าแต่บ่เคยได้เข้ามานะคะ ใส่งามก็เคยได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปราสาทหินพิมายค่ะ หันหน้ามาเลยติ ไปย่าง เอาไป เอาน้องแบมอ่ะ
ไอว
อืม เนี่ยแยบย่างใกล้อย่างเนี้ย ข้างยางรอบๆเบิ่งพี่น้อง ในปราสาทค่ะในปราสาทหินพิมายในไอ้นี่แหละ นี่ประตู ตรงเป๊ะมันจะมีตอนนั้นท่านหนึ่งที่ว่า ตรงเป๊ะเลยเด้พี่น้องฮะ มันอยู่ข้างในเด่นทางใน เขาแสดงอยู่ข้างในตรงนี้เด่นแสงสีเสียงตรงนี้เลย พี่น้องไปทางนี่มัน อันนี้ก็ตรงเป๊ะเลยเด้เนี่ยฮะประตูเขาเห็นตรงกันเบิดทุกหม่องเลยฮะ นั่นในปราสาทข้างในค่ะ อันทางเขาโน่นปราสาทข้างใน ดู เนื้อที่หนึ่งร้อยไร่ค่ะ น้องแบมทะลุผลไปหันไป อ่ะ ยิ้ม โอเค นี่เดี๋ยวเขาแสดงยังไงเดี๋ยว เนื้อที่หนึ่งร้อยไร่ ปราสาท ปราสาทเห็นพี่ไม้อันนั้นนะ ย่างไป นี่ประวัติศาสตร์ เอาไปมาแม่ อย่าไปอีกไปมันผุดใกล้ๆมันก็ได้หอมๆเด้อ สิถ่ายให้ให้มันเห็นเบิดเลย ตรงนี้เอาตรงๆนะอ่ะตรงอ่ะ ยืด อย่าไกลเลยติ เออนี่แหละ มันคือมืดแท้ มาเบิ่งกล้อง สวยดิบริเวณรอบๆเพิ่น ทางนั้นอันนั้นแวบ ทางนี้มันมืดเนาะ
ฝรั่งสิถ่ายรูปก็ได้บ่ได้ถ่ายจักเทื่อค่ะ
ดูสิ ผู้ใดจะถ่าย
ฝรั่ง
จะถ่ายรูปจ้ะ บ่
กับเขามา เขาสิถ่ายภาษา
มันเป็นหยัง อืม
แต่ก็ปรับแสงให้นั่นติ
เดี๋ยวแจ้งได้เอาได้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  ได้ได้เอา เออแจ้งให้เลยให้เลยให้เลย งามมันนี่นะ โอเค งามงาม มันมืดเลยเนาะ
ได้แล้วบ่
เอาอะไรได้โอเค อืมทางยืนก็ พอเราไปเอองามงาม อืมไป นั่งกลางแดดทีนี้เออกลางแดดหันมาหันมา เอออันนี้แจ้งสิได้แดดนะแจ้ง ไป นี่แหละที่เขาแสดงอยู่นี่ แสดงเอ
นี่
เออนี่ดิอยู่ข้างใน เป็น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  ในปราสาทอ่ะ เห็นแตะรังหนองแบบพี่น้องเอ้ย
อ่ะย่างเนี้ยจะ
ก็ย่างสิละเออย่างถอยหลัง
ย่างแค่ เอาแค่นี้ว่าจะโอ้
เออแจ้งอันนี้แบบฟังเนี้ย แจ้งแจ้งตรงนี้ ไป เออเนี่ยตรงนี้ โอเค งาม ไฟที่เขาทางขึ้นเนี่ยตอนที่เด่น ทางเส้นประสาท ตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดเลย ไปย่างที่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ฮะ
เนี่ย
เอาเอาเตะสะดุดอีกวันนี้ ตายแล้วเอาแบบเอา ถ่ายรูปได้นั่งเงี้ยไปเออนี่เด้เออนี่เด้เอาเงี้ยไป นี่ตรงนี้ตรงนี้นั่งนี่ย่างไปตรงนี้นี่เด้เออให้มันเห็นน่ะ เธอสวยเนาะ ห้ามปีนป่ายโบราณสถาน ไป มันดิ เนี่ย สวยเลยเนี่ยอืม ปราสาทข้างในสวยมากน้องแบมแบม มาตรงนี้นะมาตรงนี้มาตรง มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนั้นก็ได้ไป
เจ้า นก
เอาหนามา โอ้ ตรงนี้ก่อนทางนี้ปราสาท ปราสาทหินพิมายค่ะ
อะไรนี่นะ อะไรนี่ นึกถึงแล้ว
นกพิราบพี่น้องเอ้ย วาดนกพิราบ ปราสาทหินพิมาย ขึ้นไปตั้งถึง ไปย่างยังไปย่างอ้อมไปเขาในนี่เขาน่ะ เข้ามาด้านใน มากราบขอพร ขอพร เงินแบ่งใส่ไปเลยนะ
อันนี้ไฟเขาบ่
ไฟเขาส่องใส่ปราสาทนี่แหละ ไปย่าง ย่างจนฮอดสุดพุ่นไหม สุดไหมพุ่นแหละ ไปฟังนั้นเอิ้นย่างไปฟังนั้นก็แล้วค่อยมาก็ได้ มาต้นนี้ก่อนก็ได้นั่งแล้วค่อยย่างไปพุ่นก็ได้ ฟ้าสุดยอดเลย บ่เห็นไหมเนาะ ซ้ำนี่แล้ว สาธุที่มา ได้แต่ความมือ เอาเอามึงก็ ไปย่างก็ แล้วค่อยมาอีกไปขึ้นไปเหรอ ปราสาทหินพิมาย ครั้งแรกของแบบนี้ มาอยู่สิเป็นปีเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้พามา ไปขึ้นไป ก็สุดปกติ แดดส่องลูกตาเลยนะ แล้วค่อยออกมา แม่ขี่ ออกไป ห้ามเข้าเนาะ ก็มาแค่นี้แหละ มันก็แค่นี้แหละนะ หมดแค่นี้แหละจ้ะ จ้า สุดแค่นี้ละ โอ้นุ่นเดียอีก อันนั้นอันนี้ถึงแค่ตรงนั้นแหละ ลงไปนี่ ไปแค่สุดตรงนั้นแหละนะ วัดความกว้างเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่นะคะพี่น้องจ้า ไปนั่งมาข้างนี้ ไปข้างนี้เดี๋ยวไปเด่นเป็นผุน ยังรอบมันเนี่ย ไป ประตูนี่รอบข้างเบิดเลยเด้พี่น้องเลย ตรงกันนะความหมายมันตรงกัน นางยืนตรงนี้ดูนี่ ยืนตรงนี้ท้ายหายเด้อนี่
แซงเหรอ
เออว่าเป็นหยัง ยับไปตรงนั้นตรงนั้นยับไป อืมนี่แหละเอ้า บ่สะท้อนดอกเลย เออแจ้ง งามแบบงาม
ใช่แบบแนวอื่น
ฮะ เออรู้อยู่ อ่ะ อืม
อาจารย์
หันทางข้างทาง ไว้หันแห้งเลยติ เออ ตกเลยหมดแต่เลยโหน พี่น้องเลยคนไทยจนนอน อ่ะ เรียบร้อย โอ้ย ชนะไปไป มันสะท้อนแสง ครั้งแรกของน้องแบมจ้ะ พาเจ๊มาเที่ยววันนี้ สวยงามมากๆค่ะ นั่งนั่ง เออยังยังยัง ใกล้โพดเลยนะ มันทางในนะคะพี่น้องจ้านี่ถ่ายในปราสาทหินให้ดูค่ะ ปราสาทหินพิมายนะคะนี่ นั่งไปยืนให้เต้นเลย วันนี้พามาเที่ยวเลยตรงเลย อ่ะ หันหน้ามาเทเล่หันหน้าเทเล่มา ละอยู่หันละ
พอแล้ว
บ่ได้ถ่ายเด้บ่ถ่ายวิดีโอ นั่งเล่นเล่นนี่ ตามด้วยเศษมิ มิกันวะ เห็นมิกวะ เห็นมิกวะ
หลังเกิด
เหลืองเกิดเขาเรียก
ไฟสีทอง
เหลืองเลยเนี่ย
ท่านเป็นธรรมศาสตร์อยู่ในห้องแดดแสงสองแสง
เด็ดซองเสงเหรอ เด็ดซองเสง